วิกิพีเดียเว็บไซต์สารานุกรมเสรีในโลกออนไลน์นะคะได้เพิ่มบทความเรื่องการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระราชพิธีพระบรมศพ วิกิพีเดียได้เพิ่มบทความดังกล่าวนะคะซึ่งมีชื่อบทความเป็นภาษาอังกฤษว่า Death and Funeral of ภูมิพลอดุลยเดชมีเนื้อหาของบทความได้บันทึกข้อมูลตั้งแต่ช่วงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงประชวรจนกระทั่งถึงวันที่พระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา และยังได้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น อีกทั้งข้อมูลของพระราชพิธีพระบรมศพที่เกิดขึ้นรวมไปถึงข้อมูลลำดับของบุคคลสำคัญและประมุขแห่งรัฐของประเทศต่างๆที่ได้เดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพภายในพระบรมมหาราชวังด้วยโดยลำดับแรกคือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานที่ได้เสด็จพระราชดำเนินยังประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยข้อมูลเหล่านี้มีบรรณานุกรมอ้างอิงถึง ยี่สิบหก แหล่ง ทั้งนี้วิกิพีเดียทำงานด้วยซอฟต์แวร์ชื่อ MediaWiki จัดเก็บในเซิร์ฟเวอร์ สาม แห่งทั่วโลก โดยมีเซิร์ฟเวอร์หลักอยู่ที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐและมีเซิร์ฟเวอร์ย่อยในหลายประเทศ ส่วนในเอเชียอยู่ที่กรุงโซลของเกาหลีใต้